โอ้ ต่อคิวกันยับเลย รอเทดินครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอริฟสายมัน วันนี้มาอยู่กับทีมงานน้องนโมครับ โน่ดูอะ รอลงดิน เยอะ ประมาณ5 คัน 6 คัน เนี่ยที่เทของเรา งานนี้ เอามาลงไว้แล้วเที่ยวหนึ่ง โอ้วันนี้อยู่ที่ อำเภอเมืองมหาสารคามครับ คันนี้ วางเทอร์โบครับคันนี้ โอ้ลูกพี่สวัสดีครับ
คันมึงจำเสียงล้านฟ้าได้มึงมาเลย ล้านฟ้าของว่าเกียรติงานแกงรอบนั้นไง
ตัวแรงครับคันนี้ <laughs>
เอาของไม่เกียรติแม่ล้านฟ้าแม่
คันนี้เป็น NPR ครับ โอ้ งูกระจกสายยุ่น โอ้มันต้องหยอดดินใส่นี่ก่อนเนาะเพราะว่ามันเป็น พักคอนกรีตครับ อ่ะ เลย มันต้อง หยอดดินลงนี้ก่อนเนี่ยมันถึงจะไม่แพ้ยาง อ่ะยาวเลยยาวเลย ยาวยาว ที่เท กว้างอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่เกตปรับพื้นที่ก็เลยจะถอยยางหน่อย
ทางดำนั่นแหละคันมึงหูจักอ่ะ บอกไปเจ๊บ้านเราเจ๋งก่อนก็ได้กันมันก็จะทาว่าแต่ มาเลยบ่หอดโตโยต้าบัด
โอ้ นี่ครับฟังเสียงเทอร์โบครับหวานเจี๊ยบ นี่เป็นทรายขาวครับดินแถวสารคาม อ่ะสวัสดีไปยังทีมงานครับ ทีมงานน้องนโมครับ ขาแรง <laughs> บ่อดินอยู่แถวแถวบ้านหนองเสงครับ ไกลอยู่นะบ่อดินอยู่แถวบ้านหนองเสงน่าจะเข้าไปข้างในอีก แต่ว่า ผมขับ มารอแล้ว โอ้ มาอย่างนั้นเลย อันนี้มานี่ นี่วนออกมานี่ โอ้พื้นที่ ว้ายกดำเลย พื้นที่ไม่แดดครับมีร่มนิดนึง เขาจะปูหน้าหรือเปล่า อ่ะ ประเดิมงาน แรกครับประเดิมที่เทแรก ก็จะวุ่นๆนิดนึง ว้า อย่าโดนกำแพงครับ นี่เลย ขยโยมาเพราะว่าโดนกำแพงครับ ส่วน NPR คันนั้นโดนกำแพง โอ้ สังกัดนี้ NPR ซะส่วนใหญ่เลยเนี่ย <laughs> ดู NPR ทั้งนั้นครับ นี่ ทีมงาน NPR ครับ อยู่กับทีมงานน้องนโมครับ จังหวัดมหาสารคาม ดู ทีมงานเขาวิ่งกันอยู่ประมาณ 5-6 คัน มันต้องเอารถไถปาดปาดปาดนิดนึง นะครับ
โอ้ นี่ทั้งหมดรอบละหาขั้นมาจ้ะ
6ครับ6 ถึง 7
เอาเมื่อกี้มาหาขั้น
ครับ
1 2 3 4 5 6 6ขั้น
ครับผม6 คัน
มาก่อนละ6ขั้นเด้อ
คันที่6
นี่คันที่6นี่คันที่ 6
คันที่ 6หลงอยู่ <laughs> คันที่7หลงอยู่ ยังมาไม่ถึงครับ
นี่1 2 3 4 5 6ขั้นนี่
ครับผม
6ขั้นเหรอเด้อนะ อื่นเพิ่นนัดบ่
<laughs> บอครับผมมาถ่ายคลิปไปทีมงานนี่สิครับ วิ่งเขาวิ่งน่าจะ7คันครับ เพราะว่าเห็นอยู่ในบ่อมี7
ไอ้เมื่อกี้คนที่ถือมีดไปไหนแล้วเอามาให้ฟันต้นนี้ออกก่อนนะต้นมะกอกอะนะ ไอ้เขาว่าฟันต้นมะกอก
ไปแล้วครับคันที่สอง คันที่สองพี่ไปแล้ว คนที่มีมีดไปแล้ว
แล้วก็มาได้รถไถเขาจะมาแล้วข้างข้างต่อ
ครับผมได้ครับ
ไม่ใช่มันเตะตาเป็น
ประเดิมงานแรกที่เทแรกๆก็จะวุ่นๆหน่อยครับ ว้ายกดำเลย โอ้ มันต้อง เอาตั๋วครับเอาตั๋วมาฉีก นะครับ เจ้าของที่มาถามผม ก็วิ่งประมาณ 6-7 คัน แต่มันก็ต้องฉีกอะ เพราะว่า จำนวนดินมัน ถ้าจะนับเอามัน จะหลงได้ครับ นะ เรียบร้อยครับประเดิมงานแรกครับ ก็จะวุ่นๆหน่อย
ขนาดนั้นน่ะเขาบ้านที่ทุกวันเนาะไปถอยออกไป
โอเคครับทุกคนครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องลิฟสายมันครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เปิดงาน เที่ยวแรกของแต่ละคัน นะครับตอนนี้ได้6เที่ยว นะครับ เปิดที่เทแรกๆก็จะวุ่นๆหน่อยครับ เรา มาอีกนะครับ1คันประมาณวิ่ง7คันเนาะ เนี่ย เดี๋ยว ให้ดูครับเนี่ยวิ่ง7คัน โอ้ นี่ครับมันเป็นพักอยู่ด้านหน้ามันต้อง หยอดดินใส่นิดนึงเฮ้ยน้ำอะไรออกข้างหน้ารถวะ น้ำแอร์หรือเปล่า คลิปนี้ อยู่กันยาวๆครับกับทีมงานน้องนโมครับย่านมหาสารคาม ทีมงาน รถ NPR ใส่ดินงามแท้วะ
นู่นไปนู่นไปที่เต้ไปที่นี่ก่อนไปนู่นก่อนโอ้ยตัดต้นไม้ก่อน หนูไปตัดต้นนี้ออกก่อน ตัดต้นนี้ออกก่อนละ ตัดต้นนี้ออกก่อน
เจ้าของที่จะให้ตัดต้นไม้ครับต้นนู้น
ตัดถิ่มเลยเป็นมาเอา
ครับ ตัดต้นมะกอก ขับทั้งรถดินขับตัดทั้งต้นไม้นะ โอ้ยมันไม่หักนี่ นี่ครับ ประเดิมงาน แรก ก็จะวุ่นๆหน่อย หักไหม แข็งอยู่เลย ต้นมะกอกเล็กๆเนี่ย
ตัดเงาเลยตัดเงาเลยแหละ ตัดข้างล่างเลยนะตัดข้างล่างเลย มันต้องบอกกันรถพวกนั้นอ่ะมันหลีกกันอยู่แถวนี้ถึงไปหลีกคุณมันบ่มีหม่องหลีกมันยาก ให้เขามาหลีกที่รถ
ครับผม
เขามาที่เลย
ครับ
เห็นว่ากันหลีกอยู่ทางรถแต่มันลำบาก
โอ้แข็งอยู่เด้ ไม่ออกง่ายๆเด้ นี่ <laughs> ขับทั้งรถตัดทั้งต้นไม้ครับ
ขาดรถ แล้วมันขาดรถ
บ่อดินอยู่ไหนเนี่ย บ้านน้องสิงห์อะ ยกเลย พอ ยกเลย มาเยอะไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะติดกำแพงเดี๋ยวให้รถไถ ดันมาก่อนเพราะว่ากำแพงมันมีสองบ้านไง เห็นไหม มันก็จะพอดีเลยครับ อ่ะโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ โอ้ลาทุกคนไป2 ครั้งละยังไม่ได้ไปเลย